อืม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอโป้โดนอะไรอ่ะ
คือผมไปโดนแทงครับพี่
น้องมันบอกเองไม่มีแก๊งอ่ะ
ก็ผมอยากรู้ไงพี่ว่าถ้าผมผมเป็นประชาชนเนี่ยผมจะโดนอะไรไงแบบลองดูอ่ะ
อืม
ใช่ใช่ผมอยากรู้ว่าถ้าถ้าเกิดผมไม่ถ้าผมไม่พูดแก๊งไปอ่ะมันจะเป็นยังไงผมจะโดนแทงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
แล้วเราเราเราเรื่องลองเล่าหน่อยดิแบบว่าเป็นแบบไหนอ่ะอยากรู้ว่าตรงกันปะ
อ่าอ่าผมเอาตั้งแต่แรกกันนะพี่
อืม
คือผมไปจกปูหลังสอนอใช่ไหม แล้วทีเนี้ย บริเวณนั้นอ่ะตอนที่ผมไปจกรอบแรกอ่ะผมก็จกอยู่เขามาถามว่าผมมีแก๊งไหมผมบอกไม่มีปุ๊บ ผมก็ย้ายไปจกอีกที่นึง
มันแสบตาจังวะ
พี่ก็คือตรงนั้นอ่ะมีสามกอง แล้วผมก็จกกองแรกอยู่แล้วเขามาถามว่าไม่มีแก๊งจริงๆใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยผมก็บอกไม่มีครับผมก็พูดเสียงปกตินะพี่เบล
อืม
แล้วทีนี้เขาก็ มากันสองคนอ่ะพี่คือคนหัว ทองทองมาพี่ไปจกลูกกองที่สองแล้วมันจะมีกองข้างเขาอยู่ ปุ๊บผมเลยจกกองแรกเสร็จผมก็เดินไปกองสาม คือพี่เขาผมอ่ะคิดว่าเออใครถึงก่อนก็ได้ก่อนนะพี่เบลเข้าใจปะ
อือฮึ
แบบไม่ไม่มีการจองอะไรผมก็ไม่รู้ไงผมก็ไปเดินปุ๊บ ผมก็เดินไปถึงแล้วเขาก็เสร็จพอดีมั้งแล้วเขาก็เดินมาข้างๆผม แล้วคือมันมีอีกคนนึงอ่ะพี่คนหัวฟ้าเขาก็ เดินมาข้างหลังผมก็จกได้พอดีแล้วจกปุ๊บมันก็จะเป็นท่าจกใช่ไหมแล้วผมก็เขาควักมีดออกมาเขาแทงผมแต่เขาเป็นท่าเครื่องขวดอ่ะ แล้วผมก็นั่งลงปุ๊บใช่แล้วผมถามพี่ครับจะแทงผมทำไมผมก็พูดดีๆปุ๊บเขาก็บอก
อือฮึ
เพราะว่าก็จบไปแล้วก็ไม่คุยแล้วประมาณนี้ครับพี่
นั่นแหละไอไอชื่อมึงเรื่องเป็นแบบไหน
แล้วเขาเขาก็แทงผมใช่
ไม่ผมบอกว่าก็น้องผมยืนเฝ้าอยู่ไม่ใช่เหรอครับทำไมถึงมันจกแย่งแล้วเขาเขาก็วิ่งออกไปควักใส่
ไม่
ก็เลยเชิงใส่กัน
ไม่ไม่ไม่พี่แทงผมก่อนพี่พี่แทงผมก่อน
ใช่ใช่ตอนแรกผมแทงไม่โดนแล้วทีเนี้ยคุณ
ไม่แล้วแทงอีกรอบนึง
ไม่ใช่ฟังก่อนสิฟังก่อนได้ไหมครับ คือตอนแรกอะผมเพี้ยงขวดไปไม่โดนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมแล้วผมก็พูดว่าอันเนี้ยน้องผมก็ยืนอยู่นี่แล้วทำไมถึงวิ่งมาจกตัดหน้าอย่างนี้เลยแล้วเขาแล้วทีเนี้
อืม
สุดท้ายมันก็แทงเหรอวะ
ยเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็ก้มแล้วเขาก็วิ่งออกไปผมก็แทงอีกทีนึง แล้วเขาก็ปีนรถแล้วเขาก็ควักอาวุธออกมาเชิงครับผม
ใช่เพราะผมใจเย็นแล้วพี่ใช่คือผมมาถึงอ่ะพี่ผมถึงก่อนปุ๊บแล้วเขาก็เดินตามมา คือถ้าถ้าถ้าไม่อยากให้มีเรื่องเขาก็ขอผมก็ได้ไงพี่พี่เบลถูกไหมอ่ะ ใช่แต่เขาแทงหลังผมก่อนเลย
เออ ไม่ไม่เอามุมผมดีกว่าเนี่ย คืออ่าคนอยากรู้ใช่ไหมที่คุณบอกว่าเออถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นแก๊งคุณจะโดนอะไรแล้วบอกประชาชนจะโดนอะไรใช่ไหม ใช่คุณบอกประชาชนพวกผมก็ไม่ได้อะไรก็แบ่งแบ่งกันปกติ แล้วกองทางขวาที่คุณบอกว่ากองที่สองกองที่สามของคุณอ่ะ ผมก็ไปจก แล้วประเด็นอ่ะ แล้วทำไมผมรู้ว่ากองที่สามมันเหลือหนึ่งนาทีก็แสดงว่าผมเนี่ยจบกองที่สองเสร็จแล้วไง แล้วผมก็ยืนเฝ้า มันเหลือแค่นาทีเดียวอ่ะนาทีเดียวอ่ะ แล้วคุณก็มาจ้องด้วยแล้วผมแล้วผมแล้วผมก็ขอว่าเออผมขอได้ไหม
ทำไมมึงเป็นเจ้าของปูนเหรอ ไม่มึงเป็นเจ้าของกองนั้นเหรอ
ยืนยืนแล้วอ่ะ ไม่ผมก็ลองขอดีๆแล้วไงฮะ
ไม่มันก็ไม่มันก็ไม่ใช่เจ้าของหรอกเพื่อนแต่คือ ไอ้เหี้ยก็ตอนแรกไม่ใช่ไม่ไม่ได้เข้าเรื่องแก๊งไงแล้วก็อยู่ๆมึงมึงน้องมึงบอกว่าไม่มีแก๊งใช่ไหม บอกว่าทดสอบสังคมเป็นประชาชนอันนี้กูเข้าใจแต่คืออยู่ๆขึ้นมาเป็นเรื่องแก๊งได้ไง
อ้าวก็มันแทงคนในแก๊งกูอะ
ทั้งทั้งที่มึงบอกว่าเป็นประชาชนตอนแรกมันเป็นประชาชนนะมันบอกว่ามันบอกแก๊งกูว่าเป็นประชาชน
ไม่สุดท้ายมันแทงไหมล่ะสุดท้ายมันเป็นคนแทงไหมล่ะ
มันก็แทงแล้วแล้วมึงจะเอาแล้วมึงจะเอาไงต่อ
ตกลงมันแทงไหมล่ะกูถามเนี่ย
แต่มันก็แทงกันนี่แหละแล้วมึงจะเอาไงต่อ
เออไม่แค่นั้นแหละ
มึงก็รอคุยกับบอสเลยทั้งนั้นอ่ะ
เพราะเพราะผมจะแบบผมก็วิ่งจะขึ้นรถแหละพี่แต่เขามาแทงหลังผมไงผมก็เลยควักสวนแทงคืนไงพี่ ใช่ เพราะผมก็ไม่ได้ทำแบบทำเสียงกวนตีนแล้วผมก็พูดปกตินะพี่ใช่
กูแค่ไม่เข้าใจเฉยว่าแบบตอนแรกไม่เข้าเรื่องแก๊งแล้วก็มาเข้าเรื่องแก๊งเฉยทั้งทั้งที่แม่งคุยกันได้อะ
มึงจะไม่เข้าใจอะไรวะไอ
ไม่ทั้งทั้งที่มันคุยกันได้ถูกปะล่ะมึงรีบตัดสรุปอย่างนั้นกันทำไมอะ
เบล ไม่แต่มึงแทง น้องมึงแทงไง
ก็น้องกูไม่รู้ไงว่าอยู่
ไม่แต่กูก็ไม่ได้รู้กูก็ไม่รู้มึงก็ต้องไปคุยกับบอสแต่สุดท้ายแล้วน้องมึงแทงไหมล่ะ
LK ถูกไหม ก็แทงไงก็แทงทั้งคู่อะ
สมมติถ้าน้องมึงแทงไปโดน Triple X มันบอกว่าเป็นประชาชนมันก็มีเรื่องอยู่ดีปะ ไม่เกี่ยวหรอกว่าแก๊งไหนอะสุดท้ายแล้วมึงเป็นคนเป็นคนเริ่มแทงเว้ย
ไอ้เหี้ยแต่ก่อนมีเหตุผลมากกว่านี้เยอะเลย ไม่ไม่ถึงขั้นที่ต้องอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ไม่มีเหตุผลไงวะ
กูไม่มีเหตุผลยังไงกูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลยนะเว้ย
ไม่มึงมึงพวกมึงแทงกูไงทั้งทั้งที่มันคุยกันได้อะทั้งทั้งที่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะ ถูกปะล่ะ
แล้วไม่แล้วน้องมึงคุยก่อนไหมล่ะ
มันก็คุยกันแล้วนี่น้องมึงบอกว่าเป็นประชาชน
ก็เลยแทงซะเลยใช่ไหมล่ะ
กูไม่รู้อันนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นอะ
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่ใช่บ๊อบ
ก็นี่ไงมึงก็ถามน้องมึงดิ
ไม่ก็ผมก็ผมบอกแล้วไงเออว่าเอ้ยผมอุตส่าห์ยืนรอสักหนึ่งนาทีอ่ะ
อ่าอ่านี่
กองที่เหลือก็มีอ่ะเอออันนั้นก็ได้ผมอุตส่าห์ยืนรอละผมขอได้ไหมแล้วคุณก็เงียบอะไรสักอย่างแล้วคุณก็บอกว่าเอ้ยผมไม่ได้ยินผมหู
อ่า ครับ ครับ ผมผมไม่ได้ยินอีกนะผมไม่ได้ยิน
ไม่แล้วกองที่เหลือกองที่เหลือก็มีเองก็บอกอยู่
ดับอ่าใช่ฮะก็หูดับ
อ่า
ว่ากองที่เหลือก็มีทำไมเองไม่ไปจกอ่ะ
ไม่มีแล้วครับอันนั้นกองสุดท้ายแล้วครับ
คืออย่างงี้พี่ไฮเอางี้พี่
อ้าวเมื่อกี้พูดอยู่
ก็ก็ไปกองอื่นไงฮะ
ใช่ แม่คือมันมีคนสองคนน่ะทำไมให้คุณไม่ให้คนหัวฟ้าไปจกล่ะถ้าคุณให้หัวฟ้าคนไปไปจกตั้งแต่แรกมันก็จบแล้ว
คือผม อ๋อก็มันติด
เพราะผมก็
cooldown ไงฮะ
เอ้าก็คนแพ้คุณหัวฟ้าก็มายืนรอ
ไม่ให้กูถามมึงเนี่ยกูถามมึงรอบที่สามอะนะมึงเป็นเจ้าของกองปูนเหรอ
กูก็ไม่ใช่เจ้าของกองปูนหรอกแต่คืออะมันก็คุย
ก็ไม่ใช่ไงฮะ
ไม่กูถามน้องมึงไงกูถามน้องมึงไง
กันได้ไม่ใช่แบบมึงมามึงมาไล่แทงไง
ก็ใช่ไงมึงก็ถามน้องมึงสิมึงไปไล่แทงทำไมอ่ะ
เอาก็น้องมึงบอกเป็นประชาชน
ผมผม
แล้วเกี่ยวอะไรอะประชาชนหรือแก๊งอ่ะมันไม่ควรทำอยู่ดีปะวะ
แล้วมึงจะเอาไงอะ
เราคุยกับบอสไง
เอ้ยมึงไปแหกคุกให้ไอทีนดิ ไอม้า
ไอ้มาไอ้มาไปแหกคุก
ก็ถ้าพี่ไม่แทงผมก็ไม่แทงผมก็จะขึ้นรถไปแล้วไงแต่พี่แทงผมไงตอนดอกแรกอะดอกดอกสองอะ
มึงบอกกูไปไล่แทงกูก็ทำเหมือนที่น้องมึงทำไง
แต่มันก็คุยไงแต่มึงไม่คุยเลยไง
ผิดอะไรอะ
ทั้งที่มึงมึงคุยกับกูมึงก็คุยได้ไอ้เหี้ยแต่มึงมึงมึงเลือกที่ไม่คุยมึงเลือกไล่แทงกันอะ
คุยอะไรอ่ะ แล้วน้องมึงแล้วแล้วน้องแล้วน้องมึงคุยไหม
คุยครับ
คุยกับกูไหม
มึงแทงก่อนไม่ใช่เหรอ
มึงมึงได้เรียกคุยไปะล่ะ
ก็กูเรียกแล้วไงที่เลเบลอ่ะ ไม่ตอบกูก็แทงดิ
ถูกปะมันมันมึงได้ตอบมันปะ
เรียกใครอ่ะเขาเรียกใคร
อ่าเขาเรียกใครอ่ะ
ไอ้หัวขาวไงที่เลเบลไงใจเขียวอ่ะ
ใคร
เนี่ยครับผมครับพี่
แล้วทำไมมึงไม่ตอบอ่ะ
ครับ ผมไม่รู้ไงครับพี่ว่าเขาบอกว่าเขาเอาคืนนะ
คือมาแทงมึงแล้วก็บอกเอาคืนนางอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
ใช่เหรอกูไม่ได้คุยกับมึงก่อนเหรอ
ไม่เขาทำไม่ผมเห็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ละไอ้ละนี่ใช่คนที่เขาใส่ชุดแบบนี้ใช่ไหม
กูเรียกมึงปะ
อะไรนะครับ
แล้วกูเรียกมึงไหม
เอ่อ ผมไม่ได้ยินนะครับ
กูเรียกมึงไม่ตอบกูอ่ะ มึงก็ได้มึงก็ได้ยินทุกอย่างที่กูพูดนี่ ไม่ตอบกูอ่ะ
ใช่ครับผมก็นึกว่าพี่คุยกับเพื่อนพี่อะครับ
มึงอย่ามาโทษว่ากูไม่คุยก่อนไม่ได้เว้ยเด็กมึงไม่คุยเองนะไอ้เบล
เออกูเข้าใจละ
ไอ้ม้ามึงเอารถให้ไอไปรับไอทีนดิ
แก๊งเราโดนใครแทงบ้างอ่ะโดนโดนแค่บ๊อบถูกปะไม่ได้โดนคนอื่นแทงใช่ไหม
ไอ้ม้า
กูแค่เอไฮไลท์ไปแล้ว
ใช่ครับ
เออเออ
เอองั้นไม่เป็นไรหรอกงั้นก็คุยกันได้เดี๋ยวรอพี่ชักมาก็ได้ แต่กูอะเรื่องแค่นี้กูอยากให้คุยกันก่อนเว้ยเฮีย กูไม่อยู่ไงกูเพิ่งมา
ไม่มึงจะอยากให้คุยอ่ะมึงบอกน้องมึงดีกว่าไหมเฮีย
กูไม่รู้เรื่องเลยกูเพิ่งรู้เรื่องทีหลังเนี่ยหลังที่มึงแทงกันแหละ
ก็นี่ไงมึงมึงก็รู้แล้วเนี่ยมึงคุยกับน้องมึงก่อนไหม
อืม พี่ชักมาตอนไหน เอาจริงๆอ่ะแก๊งกูอ่ะคือกูกูต้องการหาเรื่องแก๊งอื่นอยู่ละแต่คือ กูอ่ะจะไม่ยุ่งกับประชาชนเว้ยถ้าประชาชนมาจกอ่ะกูปล่อยฟรีเว้ยแต่ถ้าเป็นแก๊งอ่ะกูจะตีแต่คือ
แล้วทำไมน้องมึงแทงอ่ะ
ก็ใช่ไงกูจะตีไงแต่คือมึงบอกเป็นประชาชนไง
ไม่มึงบอกว่าถ้าเป็นประชาชนมึงจะปล่อยจบไม่ใช่เหรอ
อ่าก็ใช่
แล้วทำไมน้องมึงไล่แทงอ่ะ
เนี่ยมึงอธิบายดิ
ไม่ครับแต่เหตุการณ์เนี้ยก็คือเขาเดินมาตัดหน้าปูนพอดี
ก็แล้วกูถามว่ามึงเป็นเจ้าของปูนเหรอ
ก็ไม่ใช่เจ้าของปูนหรอกครับไม่ใช่เจ้าของปูนแต่ว่า
เออแล้วมึงห่วงทำไม
ยืนจองแล้วอะครับ
ไม่นะผม คุณยืนอยู่จกกองสองแต่กองสามไม่มีคนจองผมก็เดินไปไงแล้วคนนี้ก็เดินมา แต่เอาจริงๆถ้าไม่อยากให้มีเรื่องคุณก็เดินมารอก็ได้ป่ะคุณคุณก็จบก็ได้ไหมรอหน้ากองอ่ะ
ก็ก็ผมรอไงผมถึงรู้ไงว่ามันเหลือหนึ่งนาทีไง
ไม่แต่คุณหัวฟ้าคุณไม่ได้ไม่ได้ยืนตรงนั้นนะคุณอยู่ตรงที่ไหนสัก
เอางี้
ไม่ครับผมไป
ที่เนี่ยแหละ
ใช่ไงก็คุณจบไงผมถึงควักโทรศัพท์ไง
ดูผมไปดูก่อนครับ ผมไปดูกองนั้นเสร็จปุ๊บแล้วผมก็วิ่งไปดูกองข้างหลังครับ
เอางี้เอาเอาง่ายๆเลยคือมึงมึง
ข้างหลังผมจบแล้วคุณก็เห็นอยู่นี่
ไม่ใช่ครับกองหลังหลังสุดอะ
ไม่ไอเชอร์กับไอเชอร์กูถามมึงว่าไอที่จกตรงนั้นอะคือมึงยืนเฝ้าเหรอหรือหรือยังไง
ไม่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 พี่เบลไม่ไม่เลย
ไอ
อ๋อ
เพราะว่าคนหน้าคนหน้ายืนจบกองสองพี่แต่คนหน้าผมไม่เห็นว่าเขาไปไหนผมก็เลยเดินไป
อืม
กองสามเลยแล้วคนนี้ก็พอดีมาพอดีผมเขาก็เดินมาข้างผมใช่จังหวะนั้นมันเหลือประมาณสี่สิบวิพี่
อืม อ๋อคือมึงเดินมาพร้อมกันอย่างนี้เหรอ
แล้ว ใช่แต่ใช่ผมก็เดินถึงก่อนอ่ะ
เออไม่พี่พี่เบลถ้าผมไม่ได้ยืนรอผมจะรู้ได้ไงว่าเหลือ cooldown หนึ่งนาที
ไม่พี่เบลคือมัน <laughs> เดินผ่านหรืออยู่ข้างนั้นมันก็เห็นแล้ว
แล้วน้องมันต้องรู้กับมึงหรือเปล่าวะกูถามเลย
ใช่
คือมึงไม่ได้ยืนอยู่หน้ากองแล้วมันต้องรู้กับมึงไหมเพราะมึงยืนอยู่รออยู่
หน้ากองเลยครับหน้ากองจริงๆเลย
ใช่ใช่ แต่แต่ณตอนนั้นพี่ยังจบกองสองไม่เสร็จเลยนะพี่ ผมถึงแล้วพี่ก็สภาพพี่ก็เสร็จ
ถ้าจบกองสองไม่เสร็จมันก็จะขึ้นว่ากองสองเพิ่งจบไปฮะมันก็จะไม่เห็นกองกองข้างๆเดี๋ยวว่าเหลือเท่าไหร่ แล้วผมรู้อะว่ามันเหลือหนึ่งนาทีก็แสดงว่าก็ผมอยู่ในรัศมีดิ
แต่
แล้วมันจะรู้กับมึงเหรอ
ก็นั่นไงครับผมก็เลยผมก็เลยคุยก่อนไงแล้วเขาไม่ตอบแล้วเขาก็ไม่ตอบอะ
ก็ผมก็ได้ปูนอ่ะตอนนั้นผมคิดเออ คุณ ผมไม่ได้ยินตอนนั้นอ่ะ
ผมก็เลยเลือกคุยก่อนแล้วเขาไม่ตอบเองอะ
ผมไม่ได้ยินไงแต่ไม่ได้ยินตอนที่คนคนเนี้ยควักมาแทงผมเครื่องที่แทงผมไม่โดนอ่ะ
ก็ใช่ไง
แล้วจากนั้นเขาก็แทงหลังผมอ่ะ
ใช่ไงคุณไม่ได้ยินไง
ก็สู้ไง
ปวดหัวเลยกูไม่ได้อยู่ตรงเหตุการณ์เลยกูไม่รู้ว่าแบบเรื่องแม่งเป็นยังไงเฮีย
ก็ใช่ไงครับก็ไม่ได้ยินไง
หลังจาก
คุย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 ไม่เหมือนกันด้วยไอ้เหี้ย
คนดูแป๊บนึงนะทำไมผมไม่เห็นใครพิมพ์อะไรเลยอะมีแต่อีโมจิอะไรก็ไม่รู้น่ะ
กูไม่ได้เข้าข้างพวกตัวเองนะแต่กูบอกแล้วว่าห้ามแทงประชาชน อันนี้กูสั่งไว้เลยว่าห้ามแทง
ใช่ผมก็แทงกับเขานั่นแหละแล้วเขาก็ ตายหมดเลยไง
เพราะกูบอกแล้วว่าห้ามห้ามแทงประชาชนเด็ดขาดเลย
ไม่แต่น้องกูบอกว่าเป็นประชาชนเนี่ย ทำไมยังแทงอ่ะ
ที่มันที่กูเข้าใจนะก็คือเหมือนแบบว่าไอ้สมมติไอ้โป้เป็นประชาชนใช่ไหมเหมือนแก๊งกูอะมันกำลังจะจกอยู่เหมือนกันอยู่ใกล้ๆกันอะแล้วก็มันคิดว่าไอ้โป้อะจกปุ๊บมันก็เลยแทงอย่างนี้ปะ
อ่าผมจบใช่พี่แล้วแล้วเขาอะควักมาเลยแล้วเขาก็คุยกับผมแป๊บนึงก่อนละ
แต่กูก็บอกแล้วนะว่าแบบห้ามแทงประชาชนอะ
เวียงขวดมันเลยพี่แต่มันไม่ได้ไม่โดนผม
แชทเฉพาะอีโมจิใครไปเปลี่ยนอ่ะ
เหมือน feel ตัดหน้าฮะ
ไม่แต่แต่
ขนาดยืนข้างหน้าแล้วอะเหมือนหยามอะฮะ
พี่ยมไปเปลี่ยนเหรอ
กูบอกไม่ถูกว่ะแต่กูอะเคยบอกกับพวกมึงว่าห้ามแทงประชาชนเว้ย อันนี้กูเคยขอไปแล้วว่าห้ามแทงประชาชนเลย ถามว่าลองใจได้ไหมมันมันก็ได้เว้ยแต่
มันไม่มีใครรู้หรอกเว้ยว่ามึงหลุบ กองไหนไว้อยู่อะไอ้เหี้ย
ใช่ใช่พี่คือมึง
คนไปจกมันก็ไปจกของมันอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ผมเปิดมันจะลำกัน
ตอนแรกผมเจอพี่เขาจก
มันไม่ไม่ถ้าลำก็แค่แบนเลยพี่ไม่ต้องเปิดอีโมจิหรอก
ตรง ผมก็ออกเลยผมก็มา
ถ้าลำก็แค่แบนให้เวลาไปพี่แค่นั้น
รอบนึง
เปิดอีโมจิมันอะไรไม่รู้ผมงงผมไม่ได้เห็นอะไรเลย
มึงขอลูกนั้นยังได้เลย บอกว่าหลูบไปแล้วอ่ะหลูบไปอยู่อ่ะ
พี่แบนไป
ขอได้ไหมลูกเนี้ย
ไม่ได้ขอ
พูดไหมล่ะ
พี่ไม่ได้ขอ
เออ
มึงก็ไม่ได้ขอ แต่นี่กูว่ามึงผิดนะ เพราะว่ามึงอ่ะ กูเคยบอกไว้แล้วไว้ว่าห้ามแทงประชาชนเด็ดขาดถูกไหม
ใช่ครับ
ถูกปะกูบอก
ถ้าใครลำพี่แบนเลยนะพี่
คนทั้งแก๊งว่าห้ามแทงประชาชนถูกไหม
พี่ชาลีฟ
ใช่ครับใช่ใช่
ไม่กูถามคนอื่นด้วยเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ห้ามห้ามแทงประชาชนครับ
แล้วมึงแทงทำไม
ก็เหมือนผมบอกให้โอ๊ตว่าเดี๋ยวมากลับมาจกกองนะแต่ว่าที่ผมเห็นนะก็คือเขาวิ่งมาแล้วเขาก็จกเลยพี่
มันเหลือสี่สิบ
คือผมวิ่งมาจากด้านหลังอ่ะ
เหลือสี่สิบวิใช่
ก็นั่นแหละแต่กูก็บอกว่าห้ามแทงประชาชนไง แต่มึงก็แบบไปแทงถูกปะล่ะเป็นคำที่กูบอกไว้ว่าห้ามแทงอ่ะ กูไม่รู้ว่าเหตุการณ์ตรงนั้นอ่ะคือไอโป้พูดหรือว่ามึงพูดเนี่ยมัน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 ไม่เหมือนกันเว้ยกูก็เลยไม่รู้ว่าตรงนั้นมันคืออะไร
แต่ผมไม่ได้ยินนะแต่ตอนแรกแต่เขาอาจจะพูดแต่ผมไม่ได้ยินก็ได้พี่
อืม
ตอนตอนนั้นใช่ใช่
แต่ไม่ได้ขอกูว่ามันก็ผิดหรอก
ตอนตอนที่ผมจกเสร็จอะเขาขอก็ได้ไงพี่เบลแต่เขาแทงผมเลยไงผมก็เลยสู้ใช่พี่เออแบบขอปูนคืนแบบอะไรอย่างเงี้ยลูกนึงอะผมไม่ว่าเลยเลยผมก็ใจเย็นนะพี่ผมไม่ได้หัวร้อนเลยเลยตอนนั้นอะ
อือฮึ
ใช่ใช่
ถูกป่ะไอเชอร์เขาพูดแบบนี้ใช่ปะน้ำเสียงเขาอะ
เรียบร้อย
ใช่ครับพี่เขาพูดเขาพูดแบบนี้
ถ้าผมพูดปกติเลยพี่ใช่
อ่าลืมกินข้าวใช่ไหม
ไม่พี่แต่ประเด็นอ่ะ
กอดเต็มตัว
เขาเขาบอกว่าเขาขอถ้าผมขอก็ให้ใช่ไหมผมขอจริง ๆ แต่ช็อตเขาขออ่ะเอ้ยผมขออ่ะเหมือนเขาอะไม่ได้ยิน
ผมไม่ได้ยินใช่ใช่ผมไม่ได้ยินใช่ครับ
ใช่
สรุปมึงก็พูดขอแต่เมื่อกี้เขาถามว่ามึงพูดไหมมึงบอกว่ามึงไม่ได้พูด
ไม่ผมไม่ได้พูด ผมไม่ได้พูดขอ
อืม
เอาหนักๆไปเลยครับพี่ชาลีฟเอาหนักๆไปเลยดาบสักวันสองวันนะเอาหนักๆไปเลย ให้มันรู้ไปว่าว่าไผเป็นไผอ่ะ
พอผมจกเสร็จผมวิ่งจะไปขึ้นรถเนี่ยแล้วเขาก็แทงหลังผมเลยอะใช่ใช่
เนี่ยผมก็รอคุยบอสเอา
อืมมึงก็ขอโทษกันฟังกันอะไอไอเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปคุยกับพี่ชักอีกทีหนึง
เออครับสวัสดีครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
ครับครับผมไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับครับพี่
ทำอะไรไหม
ไปเบิกรถกันเบิกรถกัน
โบย่ามาเนี่ย
ไปข้าววะขอข้าวเลย
ใน
มามามาที่กู
พี่ ไม่แต่แต่ผมไม่คิดจะหาเรื่องใครจริงๆนะพี่แต่ผมอันนี้ไงเขาได้ผมเลยสู้ครับ
ถ้าเมื่อไหร่มันเริ่มทำมึงก่อนมึงสวนได้ตลอดเลย
ใช่ใช่เขาเขาแทงผมก่อนเนี่ยพี่ตอนแรกเขาแทงผมรอบแรกผมใจเย็นมากเลยนะพี่บ๊อบผมแบบเย็นมากเลยอ่ะผมไม่ทำเลย แล้วเขาก็มาแทงผมต่อ
ยังไงมันก็แทงมึงอยู่ดีเพราะมันหัวศักดิ์ศรีมันมันบอกมันโดน
โป้ใจเย็นเกิน
ผมรู้ไงว่าเป็น
ถ้าสมัยเอ
เกมที่ผมก็ไม่ได้คิด
ที เค เมื่อก่อนผมว่าเปิด
อะไร
เอ้ยไอไอโป้เพิ่งมาจากแฟมใจเย็นน้อง น้องใจเย็นก่อนไอโป้เพิ่งมาจากแฟม
กองปูน มีแต่คนตีกัน
เขาเขาน่าจะร้อนด้วยแหละพี่โดนผมแทงไปสองคนแล้วโดนจับมาพี่ ใช่ใช่
อ๋อมึงมึงเลยเห็นชื่อใช่ไหม
ใช่ครับผมเลยไปดัก เพราะมันตายสองคนตรงนั้นเลย
สองต่อหนึ่งอะนะ
แน่โดนโดนแซวโดนแซวโดนแซวเขินเขินหยอกเล่น
ใช่ใช่
หมอหา
อย่างอนกันนะ
ตกลงเอาตกลงเอาไปทำอะไรวะ
ดูคนดูก็ไปหาแซวน้องมัน ใช่ใช่ไฮยะไฮยะใช่
เจอหลังลีเจอกันหลังลี
โอเคครับ
แล้วครับ